สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน นะครับเดี๋ยวพา FC ไปดู ตรงนี้ นะครับไปดูงานตรงนี้แป๊บหนึ่ง นะ พอดีไม้ยูคาก็ได้มาแล้วนะครับที่จะทำ ค้างถั่ว นะครับ เดี๋ยวเวลาว่างๆนะครับเวลาวันไหนว่างๆก็มานั่งทำ นะครับก็ไปดูแบบอะไรมาละ นะครับ ค้างถั่วตรงนี้ต้องทำตรงที่ด้านหน้านะครับเพราะว่ามันเป็นดิน เพราะว่าเป็นดินหน้านา นะเป็นดินหน้า มันจะปลูกอะไรมันจะสวยงามและปลูกอะไรจะขึ้นง่าย แล้วก็ใกล้กับก๊อกน้ำด้วย นะครับ ก็เลยพา FC มาดูนี่มะม่วงตอนนี้ก็ หลังจากถมที่นะครับนะครับไม่ได้ขุดต้นมะม่วงขึ้นมาตอนนี้มันก็แตกยอดใหม่ให้ นะครับ บางต้นก็กิ่งหักเลยกิ่งขาดครึ่งเลยก็มี นะตอนนี้มันก็เร่งอัดน้ำให้มันก็แทงยอดใหม่ขึ้นมา อันนี้กำลังจะแตกยอดใหม่นะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ก็ออกดอก นะครับออกดอกแล้ว ก็เร่งน้ำให้นะครับเดี๋ยวรอเร่งน้ำอะไรก่อนเขาถึงจะเริ่มแตกยอดตัวนี้ก็เริ่มแตกนิดๆแล้ว นะครับ บางจุดนี่ก็สูงหน่อย นี่ตัวนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยตัวนี้จะนานกว่าเพื่อนเพราะว่าอยู่สูงกว่าเพื่อนเลย นะตัวนี้ก็จะเป็นทำที่ ทำเป็นค้างถั่ว นะตรงนี้ทำค้างถั่ว ก็จะทำแบบเฉียงๆนะครับนะ ก็ลองดูก่อนนะครับว่าค้างถั่วจะทำแบบตรงกลางเลยไหม นะครับค่อมตรงกลางตรงนี้ตรงกลางให้เป็นทางเดิน นะครับที่สามารถมุดเข้าไปเก็บผักเก็บถั่วได้อะไรเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวกำลังดูอยู่ นี่ก็เป็นไม้ยูคา ไม้ยูคาที่ซื้อมานะครับเอามาทำเป็นค้างถั่วก็คือตัวนี้เลย นะครับทำค้างถั่ว นี่ก็จะทำด้านหน้า ครับด้านหน้าตัวนี้ก็จะใช้ ว่าจะขอซื้อไม้ยูคา นะครับ นี่ที่สวนนะครับเอามาตีนะครับทำเป็นรั้วข้างหน้าก่อนนะครับทำเป็นรั้วปิดข้างหน้านะเอาไม้ยูคาเอาไม้ไผ่นะครับนะ ก็จะใช้ไม้ ตอไม้สัก 3-4 ต้นนะครับปักไว้ตรงกลางแล้วก็เอาไม้ ซื้อไม้ยูคากับตาเขาเนี่ยมาทำเป็นรั้ว นะทำเป็นรั้วกั้นก่อน นะครับกั้นไว้ไม่ให้มีวัวหรือให้มีรถเข้ามาอะไรเงี้ย นะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นแปลงผัก นะครับ นี่ ข้างๆก็จะตีรั้วหมดเลย นะครับเดี๋ยวว่างๆมานั่งทำนะครับค่อยๆทำ เป็นไม้ยูคาที่จะมาทำเป็นค้างถั่ว น้ำในคลองก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ คือน้ำในคลองมันลงตรงนี้มันลงไม่เยอะเพราะว่ามันไหลมันซึมออกมานะครับทำให้น้ำตรงนี้ไม่แห้ง นะฮะ ตรงนี้ถ้าลงเป็นได เป็นปั๊มแช่อีกตัวหนึ่งอะพอดีเลย นะครับลงเป็นปั๊มแช่ ลงเป็นปั๊มแช่แล้วก็เดินท่อนะครับนะท่อข้างบนนี่ก็จริงๆใช้เป็นสายยางนิ้วหนึ่งก็ได้นะปั๊มแช่ลง นะครับปั๊มแช่ลงเสร็จแล้วก็เดินรดน้ำอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ เพราะต้นมะพร้าวนี่ก็เริ่มยืนแล้วเริ่มยืนต้นแล้วนะครับเร่งอัดน้ำให้หน้าแล้ง มะม่วงนี่ก็หายไปต้นหนึ่งนะฮะตรงนี้หายไปต้นหนึ่งยังคว้านหาไม่เจอเลย นะครับกำลังออกดอกเลย เนี่ยไม่รู้มันอยู่ตรงไหนตรงเนี้ยต้นหนึ่งหายไป ฝั่งนี้จะหายไป ฝั่งนี้ก็หายไป ต้นหนึ่ง นะครับฝั่งนี้ก็หายไปต้นหนึ่งเหมือนกัน นะครับพอตอนนี้เขาเกตไม่รู้ว่าเกตหายไปยังไง นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็หายไปต้นหนึ่ง น่าจะอยู่ประมาณละแวกนี้แหละนะครับที่มันหายไป นะเดี๋ยวว่างๆจะเอาจอบมาขุดดินดูอยู่นะครับเอาจะจอบมาขุดดิน เพื่อเกลี่ยหาเพราะว่ามันน่าจะมีลำต้นอยู่ถ้ามันมีลำต้นมันก็จะแตกใบได้เหมือนกัน อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็แทงยอดออกใหม่ออกมานะครับเพียงแต่มันถมมิดเท่านั้นเอง ที่ข้างหน้าคือว่าสบายเลยครับลมเย็นดี นะครับก็จะทำค้างทงค้างถั่วขึ้น ปลูกถั่วปลูกแตงตรงนี้นะครับนะถั่วกับแตง นะครับเอาไว้ทำเป็นอาหาร ก็ทำค้างเดียวอยู่ได้นานเลยนะครับนี่ นะครับทำค้างเดียวแบบค้างยาวไปเลยนะ ยาวไปถึงข้างหน้าเนี่ยยาวไปตั้งแต่จากนี้นะครับนี่ตั้งแต่จาก ต้นนี้แหละยาวไปเลย นั่นประมาณ6 เมตรได้สบาย นะครับเพราะว่าไม้ยูคาที่ซื้อมานี่ก็ระดับ4 เมตรเลย นะครับ4 เมตร แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้จะเดิน ตรงนี้ว่าจะเดิน ไฟนะครับจะเดินสวิตช์ไฟไปหลอดหนึ่งอยู่ ลงตู้คอน sumer เล็กๆสักตู้หนึ่ง นะครับ ลงตู้คอน sumer สักตู้หนึ่งก็ เดี๋ยวดูกันว่าตัวนี้จะฝังเสาได้ไหม ถ้าฝังเสาตรงนี้ได้ต้นหนึ่งก็พอดีเลยนะครับดึงจากสายไฟฟ้าเนี่ยมานะตั้งเสาต้นหนึ่งเป็นเสาไฟ นะครับแล้วก็ใส่เป็นตู้คอน sumer แบบกันน้ำ นะตู้คอน sumer กันน้ำหนึ่งตู้ นะครับเพราะว่า อนาคต มันต้องใช้ น้ำในคลองนะครับเพื่อเอามาลดต้นไม้นะครับใช้น้ำประปาตลอดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันบางทีมันก็แรงบางทีมันก็เบา ครับแต่ว่าน้ำประปาไม่ขาดหรอกนะครับ แต่ว่าก็ต้องหา น้ำมาช่วยนะครับ ก็จะเอาน้ำในคลองไส้ไก่อย่างเงี้ยถ้าหน้านี้หน้าแล้งนะถ้าหน้าฝนก็จะโอเคหน่อย นะหน้าฝนนี่หมดห่วงเลย ให้ FC ได้ดูบรรยากาศกันรดน้ำ อันนี้เขาก็รดน้ำตักน้ำรด นะครับพ่อเขา พี่เขาตักน้ำนะครับตักน้ำรดมันสำปะหลัง ตักน้ำรดมันสำปะหลังเพราะข้างล่างมันจะชุ่มน้ำตรงนี้ชุ่มน้ำหมดเลยนะครับดินอุ้มน้ำข้างบนมันจะแห้งหน่อยเขาเลยต้องเปิดปั๊มน้ำจากสระมาแล้วก็ตักน้ำรดมันสำปะหลัง นะครับ เมื่อเช้าก็เลยถามเขาบอกว่าขายปีละครั้ง นะขายปีละครั้ง ตัวนี้ก็เป็นดอกไม้นะครับเป็นดอกไม้ที่หว่านไว้รอให้มันเกิด นะครับ อันนี้ต้นลำไย ต้นลำไยนี่ก็โตแล้วนะครับแตกยอดเรื่อยๆนะ ก็เร่งน้ำให้เหมือนกัน นี่ครับต้นลำไย ดูดีแต่มะพร้าวนี่แหละนะครับ มะพร้าวนี่จะเรียกว่าจะไม่รอดหลายต้นเลยเอาไปเอามาแล้วรอดนะครับเร่งน้ำให้แล้วรอดเยอะ นี่ครับเช้าบรรยากาศ เดี๋ยวว่างๆก็จะมานั่งทำนะครับว่างๆก็จะมานั่งทำแปลงผัก นะครับแปลงผัก แปลงผักถั่วผักอะไรเงี้ย นะครับ ที่ว่าเราปลูกไว้นอกริมรั้วเนี่ยที่ปลูกไว้ริมรั้วแล้วมันไม่รอดมันตายเพราะว่าสายยางมันไปไม่ถึงนะครับระดับการรดน้ำมันไปไม่ถึง ทำให้ถั่วที่หว่านไว้ตอนนั้นมันไม่รอดมันแห้ง นะครับก็เลยจะย้ายมาปลูกข้างในนี้ นะทำเป็นค้างถั่วขึ้นแล้วเปิดข้างใน ตรงนี้ก็จะเปิด ก็จะเอาไฟมาลงหลอดหนึ่งนะครับเป็นหลอดไฟ นะหลอดไฟเดินไว้หลอดหนึ่งก่อน นะครับเอาตั้งไว้ตรงนี้เลยเนี่ย ก็จะตั้งเสาไฟขึ้นนะครับจะเป็นเสา ดูก่อนไม่ได้อาจจะเป็นเสาไม้ยูคา นะ เสาไม้ยูคาตั้งเลยต้นหนึ่งนี่ นะครับ ก็หาไม้ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าพี่เขาจะตัดไม้ยูคาป่ะถ้าเขาตัดก็ซื้อต้นมึงแล้วเอามาปักไว้ตรงนี้เลย นะครับ มะม่วงก็ออกดอกแล้วครับเยอะนะ ประมาณ 5-6 ต้นแล้วนะครับที่ออกดอกต้นนี้ออกดอกเยอะสุด นี่ต้นนี้นี่ออกดอกเต็มต้นเลย เล็กๆนะครับสูงที่เมตรกว่านะครับสูงที่เมตร30นะประมาณเมตร20เมตร30แต่ออกดอกนี่เต็มเลย นะครับแต่ยังไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า ต้นนี้นะครับต้นเดียวเลย ต้นนี้เยอะหน่อยต้นนี้ก็ยังไม่ได้แตก ตัวนี้ยังไม่ได้ดอกนะครับแต่ว่าจะแตกยอดอ่อนอยู่นะครับจะแตกยอดอ่อน เพิ่งแตกยอดนะครับ นี่เพิ่งแตกยอดนี่กำลังจะแตกยอดเห็นไหมฮะ กำลังจะแตกยอดถ้าแตกยอดแล้วเขาจะได้ออกดอก นะครับ ก็รออยู่นะครับนี่ หลายต้นอยู่มะม่วง นะครับตอนนี้ก็ซื้อมา ไปซื้อที่ ร้านค้านะครับมะม่วง3ฤดู นะก็2ลูกก็10 บาท2ลูก10 บาท นะตกลูกละ5 พา FC เดินดูสวน ช่วงใกล้เที่ยง แป้งล่ำก็นั่งกินหญ้าอยู่เลย แป้งล่ำกินตั้งแต่มื้อเช้าแล้วนะ นี่ เนี่ยเล็มหญ้าอยู่เลยดูสินะครับแป้งล่ำเล็มหญ้า อันนี้ต้นของพี่โปโป้มะยงชิด นะ มะยงชิดพี่โปโป้ก็แตกยอดอ่อนแล้วนี่ครับแตกยอดอ่อนนะเร่งน้ำให้แล้วก็ยังจะแตกอีกเยอะเลย นะ ก็เป็นผลไม้นะครับที่จะได้กินก็จะมีมะม่วงแหละ นะครับส่วนต้นทุเรียนก็ ตอนนี้สูงมากแล้วน่าจะไปประมาณ170แล้วเมตรกว่าแล้วนะครับนะ นี่ นะ เมตร70เมตร80แล้วต้นทุเรียน นะครับทุเรียนนี่ก็จะได้กินอยู่เพราะว่าแตกยอดอ่อนแล้วเช่นกันเยอะอยู่ แตกละ ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับนี่ ต้นนี้ก็แตกยอดอ่อนเต็มเลย นะต้นนู้นเดี๋ยวต้องย้ายออกมาก่อนย้ายออกมาไว้ข้างนอก นะครับเพราะต้นนั้นยังไม่ได้มีเวลาทำเลย ต้องขนดินตอนเย็นๆนะตอนกลางวันนี่ขนไม่ไหวร้อน อันนี้ต้นละมุดนะครับอันนี้ละมุดนี่ออก ละมุดนี่ก็แตกใบ นะ แตกใบเยอะอยู่มะละมุด นะครับ แตกใบเยอะแต่ยังไม่ได้เอา มันจะน่าจะเป็นใบอ่อนเขาเนี่ยเห็นไหมฮะแตกใบอ่อน ละมุดนะครับ ไม่รู้ค่อยออกเป็นลูกหรือออกเป็นใบโอ้ลมแรงครับ FC โอ้โหลมนะครับเนี่ย ลมแรงนะครับ โอ้ต้องขึ้นไปเก็บเต็นท์ก่อนนะครับข้างบนนู่นเต็นท์ลมปลิวเลยนะครับนี่ โอ้โหนู่นน่ะดูลมครับ ข้างบนลมแรงมากๆนะข้างบนลมแรงมากเดี๋ยวขึ้นไปเก็บเต็นท์ นะเดี๋ยวพา FC ไปรีวิวข้างบนดูอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ดูข้างล่างกันก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน นะลมแรงมาก โอเคนะครับ FC นู่นพายุโอ้โหพายุหมุนครับ นี่ โอ้โหเมื่อกี้พายุหมุนนะครับลูกแรงลูกใหญ่มากเลย นะเป็นหน้าลมนะครับหน้านี้หน้าแรงแล้วจะลมแรง โอเคนะครับ FC เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณท่านมากสวัสดีครับ